เมื่อวานนี้นะครับในการประชุมรัฐสภาเรื่องงบประมาณแผ่นดินคุณไอติมพาริชก็ได้อภิปรายถึงงบประมาณ 8,000 ล้านบาทที่จะเอามาปรับปรุงรัฐสภา ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เคยเป็นข่าวมาแล้วประชาชนก็ได้ประณามไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้นะครับคุณพิเชษฐ์รองประธานสภาคนที่1พรรคเพื่อไทยก็ได้โต้แย้งคุณพาริชว่าทำไมไม่ไปตรวจสอบกระทรวงอื่นๆ ทำไมมาตรวจสอบรัฐสภา อันนี้เป็นโควตของคุณพิเชษฐ์นะครับ คุณพิเชษฐ์ได้พูดว่านี่บ้านของเรา มีงบเพียงแค่ 8,000 ล้านบาท จะมารื้อรั้วบ้านทำไม แต่คุณพิเชษฐ์ครับขออนุญาตแย้ง 3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือตำแหน่งของคุณคือรองประธานสภาคนที่ 1 อำนาจหน้าที่ก็คือเป็นกรรมการรักษาองค์ประชุม ไม่ใช่มาอภิปรายกับเขาด้วย ประเด็นที่2นะครับ รัฐสภาไม่ใช่บ้านของพวกคุณ รัฐสภาคือบ้านของประชาชน สร้างด้วยเงินของประชาชน อนุญาตให้พวกคุณมาใช้สถานที่โดยประชาชน เพื่อที่จะทำผลประโยชน์ให้กับประชาชน ประเด็นที่3นะครับ คุณไอติมพาริชกำลังตรวจสอบเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โจรมาปล้นบ้าน โจรณที่นี้ไม่ได้หมายถึงโจรนอกบ้านนะครับ โจรณที่นี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เราประชาชนอนุญาตให้มาใช้สถานที่ กลุ่มคนที่อาจจะริอาจหน้าด้านเนรคุณปล้นทรัพย์ปล้นสินของเจ้าของบ้านของประชาชน ทัศนคติแบบนี้นะครับ ขอถามหน่อยมาเป็นสสได้ยังไง ขอถามหน่อยมาเป็นรองประธานสภาอันดับหนึ่งได้ยังไง ทัศนคติแบบนี้นะครับ มันคือทัศนคติที่อยู่เบื้องหลังตึกสตง.หรือไม่ ทัศนคติที่อยู่เบื้องหลังเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่ ทัศนคติที่อยู่เบื้องหลังการฮั้วสวหรือชั้น 14 หรือไม่ มันคือทัศนคติของนักการเมืองอย่างสจ.กอล์ฟหรือไม่ มันคือทัศนคติของระบบราชการ ระบบการเมืองแบบเก่าหรือไม่ ทัศนคติที่มองว่าแผ่นดินนี้และทรัพย์สินบนแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของประชาชน แต่เป็นของพวกกู เพราะฉะนั้นพวกกูจะทำอะไรก็ทำได้ ขอบคุณครับ